สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิไปขายผักอีกแล้วจ้านี่ ผักหลายแห้งมื้อนี้ นี่ก็คือสลัดแก้วด้วยจ้านี่ถุงละสิบบาท ขายบ่แพงหน่อยจ้านี่สิบบาท สิบบาทก็ ควายเซ่เลยจ้านี่ นี่ ขายถุงละยี่สิบบาทเด้อผู้อื่นจ้านี่อันนี้ขายแค่สิบบาท พี่น้องเห็นก็ซอยอุดหนุนแหน่เด้อจ้านี่ กวางตุ้งก็ งามคัก นี่ เบิ่งตะลำใหญ่ๆ นี่ก็สิบบาท เอาไว้ดอกบ่ได้ดอกจ้านอนลงแล้วจ้าบ่เพราะว่า บ่เคยได้ฉีดยาเลยจ้านี่ บ่ได้ฉีดยาพอเทียเลยจ้า
นอนก็เริ่มจะลงแล้วก็เลยก็ตัดนะ
ดอก นอนมันเริ่มสิลงก็เลยเฝ้าตัดไป
มันสิดอกแล้วครับมันแต่มันก็ ดอกแน่แล้ว
มันเป็น มันก็เป็นต้นแล้ว
อืมเป็นต้นแล้ว อืม
สิบบาทสิบบาท จ้านี่ก็ผักบุ้งจ้าสิบบาท นี่ก็ต้นหอมนี่ก็สิบบาทได้จ้านี่ ใส่แต่ต้นหอม ต้นนี้คือร่วมจ้ะ ร่วมผักชี ผักชีจีนจ้านี่ก็สิบบาทได้จ้านี่ เอาไปหลายจ้ามื้อนี้ ผักบุ้งเออ งามคัก ต้นงามๆนี่ก็ผักชีลาว เอาไปหลายกว่าสุเทีย
ยัง อันนี้ก็บะเขือเทศครับ
จะเทศเดี๋ยวไปใส่
อืมอันนี้บ่ทันได้ใส่ถุงแล้วครับ แล้วก็ยังอีหยังอีกแน่บัดนี้
หมดแล้ว
มีผักอีตูบ่
ตูมหมก
อืมผักตูก็บ่ค่อยงามปานใดแล้วครับ คือพี่น้องเบิ่งนะมันก็ผักสดๆงามๆเลยครับพี่น้อง สดงามๆ
สดจากสวน
สดจากสวนครับ
บ่แม่นไม้จากรถเด้อนี่
สดสดจากสวน
โอ้จ้ะ
พี่น้อง เห็นกะ ควักมือได้เลยครับพี่น้องอื่นใส่เลยครับพี่น้องที่เอาไปขายครับ นี่ครับ นี่ครับขายแถวแถวบ้านเนี่ยครับใกล้ในบ้าน
เดี๋ยวในบ้านแหละไปเรื่อยๆ
ครับในบ้านครับไปทางเพื่อนหลุมดิน มื้อนี้สิไปทาง บ้าน ย่างบ้านเมืองลิงเพิ่นว่าล่ะครับถ้าเบิ่งไปฮอดหมดหม้องใดก็เซาเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ถ้าขายดี ครับนี่ ลัดแก้วโอ้ครับ เบิ่งว่า ถุงละสิบบาทจังไดมันหลายแฮงเด้ นี่
โอ้ถือก็บ่ได้เสียงกรอก
กรอบแฮงเบิ่ง
<laughs> เพราะอะไร โอ้แพง
เอาเอาออกมาเบิ่ง งามๆเหมือนขาวๆงามๆ
อืม
อืม นั่นนะ เออเบิ่งว่า
ถือบ่ได้พูน
นั่นหัก
หักลงแล้ว
ครับ นี่ก็ดอก ธรรมดาเขาขายดอกละยี่สิบบาทต้นละยี่สิบบาทอันนี้โอ้ตั้งสามสี่ ต้นหว่านี่ครับถุงหนึ่งนี่สามต้นสี่ต้น ครับ นี่ทางพี่ก็ มื้อนี้บ่มีขนาด ครับบ่ได้มีขนาดเลยครับใหญ่บ่ทันขนาดนะขนาดครับ
น่าก็บ่ดื้อหลายเนาะ
มีอยู่พุ่นครับ แต่ใหญ่บ่ทันครับ คนมาหาอยู่สวนหลายครับ ก็ตัดขายไปเลยมีแต่อยู่นี่แหละครับ นี่บ่ทันใหญ่พอตัดดอกครับ แต่ก็เริ่มงามแล้วครับ ครับ นี่ เพิ่งอ่ะนี่คันสลัดแก้วครับ จุดปูจุดปีดอยู่ครับนี่ ขายบ่ทันหมดหรอกครับ กวางตุ้ง
จ้ะนี่ก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ครัวบ้านโนนในเด้อจ้าสวัสดีค่ะ